มากันครบ สาม อดีตอธิบดี โดนอ้วนเด้งเข้าภูมิใจไทย ยินดีนายอนุทิน เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ปรากฏว่าอดีตอธิบดี สาม คน ประกอบด้วย นายพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และอดีตอธิบดีกรมที่ดิน นายไชยวัฒน์ จุนถิระพงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และอดีตอธิบดีกรมการปกครอง และนายนฤชา โฆษาศิวิไล ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้เดินทางเข้าที่ทำการพรรคภูมิใจไทย เพื่อมาแสดงความยินดีกับนายอนุทิน ทั้งนี้ อดีตอธิบดีทั้ง สาม คน ถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่งอธิบดีในยุคที่นายภูมิธรรมเวชยชัย เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที นายอัจสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เดินทางเข้าที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเช่นกัน โดยนำแจกการดอกไม้เข้าร่วมแสดงความยินดีด้วย